อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนเป็นหมื่นหนึ่งปีขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเราสิ่งเจียอยู่เกียสิ่งนี้หัวใจจะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป เฮ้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  ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตูทั้งรวยและลูอยู่ผู้ดูดี ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว ไม่แค่แล้วฉันต้องรวยเจียยุอีซินนี้ว่าใช้งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจนเพียงเพียง จงรวยทุกคน ปีนี้ปีของเรา รวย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  ปีนี้ปีของเรา ซินเจียอยู่เอียสิ่งนี้หัวใจ จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวยปีนี้ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป เฮ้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  ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประตูทั้งรวยและลูอยู่ผู้ดูดีปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว ไม่แค่แล้วฉันต้องรวยเจียยุอีซินนี้ว่าใช้งานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจนเพียงเพียง ปีนี้ปีของเราเขาเป่าในทุกประ ทั้งรวยและลูอยู่ผู้ดูดี ปีนี้ปีใหม่ ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้ จะจับอะไรก็ดีก็เจ๊งก็แจ๋ว ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย รวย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 
อ่ะ มาจ้ามาจ้า โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะเข้าสู่เพจนะครูเอญ่าเจ้าหญิงแห่งกฏจักรวาลกฏแรงดึงดูดนะคะดูดทุกอย่างนะคะที่เป็นด้านดีนะคะ มากันเร็วมากๆเลยนะคะเซฮัลโหลทักทายกันใครเป็นคนใหม่คนเก่านะคะบอกด้วยเสียงชัดไหมสัญญาณชัดไหมนะคะมีความสุขไหมที่ได้เจอกันนะคะโอเค วันนี้นะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะตั้งใจออกมาแบ่งปันตั้งใจออกมาให้นะคะสวัสดีคุณจารุณีสวัสดีลูกเต้เต้สวัสดีลูกเปิ้ลวันวิสาสวัสดีคุณเมเมอร์ลิชค่ะสวัสดีลูกปรียาพัฒน์นะคะสวัสดีค่ะลูกสาลิสาเขียวเหนียวซับใหญ่เลยค่ะแม่นะคะแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะลูกมนฤดีนะคะสวัสดีลูกเจี๊ยบเป็นพิชยานะคะสวัสดีคุณสมใจคุณธีรวุฒินะคะสวัสดีคุณนกสวยรวยแสนล้านสวัสดีค่ะสวัสดีลูกแสนพรไหมคะแม่อ่านผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะลูกหนูเป็นคนใหม่ค่ะสแลชชื่อเล่นมานิดหนึ่งเหมือนเวลาเรา F สินค้าลูกนะสแลชชื่อเล่นมานิดหนึ่งนะจ๊ะ สวัสดีจ้าแม่สวยมากเลยนะคะสวัสดีบอสคุณนุ้ยค่ะลูกสวัสดีคุณพี่ปารมีแสนล้านสวัสดีจ้าสวัสดีคุณพี่ปีสัญลักษณ์ในการดึงดูดความโชคดีทุกอย่างนะเข้ามาสู่เราเนี่ยอ่ะสัญญาณแม่เหมือนค้างๆตะกุกตะกักนะเป็นที่แม่เหรออ๋อเป็นที่ สัญญาณใจของเรานะสวัสดีคุณแบงค์ธนวัฒน์สวัสดีค่ะคุณยุวธิดาสวัสดีค่ะมีความสุขทุกอนุเซลค่ะแม่อ่านคอมเมนต์ของพี่ด้วยนะคะของพี่ปีเตอร์นะคะอ่านอยู่แม่ไอ้แยกเขาออกไม่ไรยังสวัสดีค่ะโอเครับทราบแล้วนะแม่ละเนาะ สัญญาณชัดเจนดีอยู่จ้าสวัสดีลูกน้องนภัสสวัสดีจ้าสวัสดีคัมโบเดียนะลูกทุกคนเลยนะ สวัสดีเมียนมานะคะสวัสดีคัมโบเดียสวัสดี AEC ทั้งหมดนะคะสบายดีสปป.ลาวสุภูสุคนเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าจะอยู่เมืองใดเนาะผู้ใดที่ได้เบิ้งไลฟ์นี่ของ KruAya โคตรโชคดีหลายๆเนาะ สวัสดีนะคะลูกศิษย์ KruAya นะคะ ทั่วทั้งโลกทั้งจักรวาลนี้เลยนะคะยุโรปนี่เยอะมากกับอเมริกานะคะตอนนี้นะคะอเมริกาเช้านะคะของ KruAya ค่ำๆแล้วนะคะค่ำๆมืดๆนะคะบรรยากาศกำลังเป็นใจนะคะ ครูเอญ่าพิญญาพนัสาค่ะครูเป็นนักธุรกิจค่ะวันนี้มาแชร์นะคะ ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราทุกคนที่ได้มาเรียนรู้กับครูอยู่ตรงนี้นะถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะคะเพราะว่าการแบ่งปันของครูทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้และลงมือทำของครูเอญ่านะคะทำไมครูคิดบวกทำไมครูรู้สึกว่าโลกของครูสดใสจังเลยมันมีที่ไปและที่มาสวัสดีลูกนะชวนกันลูกนะ ดูหน้าครูไว้ลูกดูหน้าครูไว้นะคะอย่าก้มต่ำนะคะสวัสดีลูกกันพัดสอนนะคะสวัสดีจ้านะ ครูเองนะคะเมื่อก่อนก็เคยเครียดเหมือนเราทุกคนนี่แหละครูไม่รู้ว่าครูจะทำอะไรยังไงกับชีวิตนะครูรู้สึกว่ามันบางสิ่งบางอย่างของเรามันน่าเบื่อจนกระทั่งครูเจอนะคะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เป็นครูที่สอนกฏจักรวาลกฏแรงดึงดูดให้กับครูค่ะนะคะและครูรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโลกใบนี้มันน่าได้กลิ่นหรือเห็นดอกไม้ที่เบ่งบานไหมแม่เขายิ้มให้กับหนูไหมเขาก็ยิ้มให้แสงแดดสาดส่องเขาก็ไม่ได้เลือกค่ะว่าเฮ้ยไม่ต้องไปส่องให้คนจนนะต้องส่องให้แต่คนรวยไม่นะธรรมชาติเขาให้สิทธิ์ของพวกเราทุกคนเท่าเทียมกัน เราเท่าเทียมกันทุกคนเลยนะครูเองก็แบบแล้วกูจะเครียดไปทำไมวะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะเราเรียนรู้ได้เราพัฒนาตัวเองได้เราเห็นคุณค่าของทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้ ครูเลิกเครียดลูกครูเลิกทุกข์เลยครูมาเปลี่ยนตรงไหนคะครู หนูอยากมีชีวิตดีๆนะคะ เปลี่ยนตรงอารมณ์ความรู้สึกครูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองคิดดีทำดีพูดดีรู้สึกดีดี ล้วนแล้วแต่นำพลังงานดีๆมาให้กับเรานะคะครูบอกกับตัวเองได้เลยว่าเปลี่ยนแค่4อย่าง ทุกอย่างเปลี่ยนหมด แล้วเราจะเก็บความทุกข์ไว้ทำไมวะเก็บความเครียดไว้ทำไมวะครูดูครูสิตาค่ะติดลบ10 ล้านมีเงินติดตัว20 บาทเขายังเอาตัวรอดด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ทั้งหมดเลยเฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเราก็เปลี่ยนสิทำไมต้องรอให้คนอื่นมาเปลี่ยน ถูกไหมลูกเราเปลี่ยนตัวเรานี่แหละครูเลิกค่ะ ครูมีความสุขจากการสร้างรอยยิ้มให้กับตัวเองครูมีความสุขกับการเห็นคุณค่าของทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเลยพอครูตื่นรู้ ครูตื่นรู้ในสิ่งที่ครูสัมผัสในสิ่งที่ครูลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงครูออกมาแชร์ให้กับพวกเราทุกคนวันแรกครูกล้าที่จะแบ่งปันแบบนี้เลยไหมก็ไม่นะคะครูไม่ได้เก่งแบบนี้มาตั้งแต่แรกแต่เกิดจากการฝึกฝนนะทำมาระยะเวลาจะ5 ปีแล้วลูกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราไม่หยุดเรียนรู้เราก็จะพบเจอสิ่งดีๆนะเรื่องราวดีๆเข้ามาหาเราเสมอและเราจะได้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา โอเคไหมวันนี้คีย์นี้แพงมาก เป็นเรื่องใกล้ตัวแต่คนส่วนมากมักมองข้ามไปเป็นเรื่องใกล้ชิดสนิทกับเรามากเลยแต่เราไม่เห็นถึงความสนิทสนมของเขาเลยนั่นคือนะ อารมณ์ความรู้สึกความสามารถที่เรามีอยู่คุณรู้ไหมว่าความพ่ายแพ้ที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดและของมนุษย์เนี่ย คือการ หนีจากความสามารถของตัวเองหรือการปฏิเสธความสามารถของตัวเองที่มี เกิดจากอะไรแม่ทำไมเราต้องปฏิเสธความสามารถของตัวเองด้วยเกิดจากการที่เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเกิดจากเราที่ไม่ยอมรับความสามารถที่ตัวเองมีสิ่งแรกเลยนะโอ้โหมาปุ๊บใส่เลยนะใส่ไม่ยั้งเลยนะสิ่งแรกเลยนะ ทุกคนเกิดมามีความสามารถเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง คือยังไงอะบางคนเห็นไหมลูกเขามีพรสวรรค์ในการร้องเพลงเสียงเขาเพราะมาก จริงป่ะเกิดมาแล้วร้องเพลงได้อ่านหนังสือไม่ออกแต่ร้องเพลงได้แล้วเสียงดีด้วย นั่นคือความสามารถส่วนตัวที่เกิดมากับเขา บางคนพูดเก่งมากพูดน้ำไหลไฟดับโอ้โหพูดจนเป็นเงินเป็นทอง เห็นนักพูดระดับโลกไหม เห็นคุณพี่โน้ตไหมโน้ตอุดม เดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยโอ้พูดจนเป็นเงินเป็นทองพูดเป็นเรื่องเป็นราวนี่คือความสามารถเห็นไหมบางคนเล่นกีฬาเก่งมากๆเลยเตะฟุตบอลเก่งเล่นบาสเกตบอลเก่งวิ่งเร็วมากๆนั่นคือความสามารถบางคนว่ายน้ำเก่งมากโดยที่ไม่ได้ไปเรียนว่ายน้ำเลย เป็นความสามารถพิเศษ แต่วันนี้ เราลืมความสามารถของเราไปตอนเล็กๆครูจะถามเราเสมอว่าหนูมีความสามารถพิเศษอะไรลูก เห็นไหมมีความสามารถพิเศษอะไรลูกเราตอบครูได้เลยหนูร้องเพลงเก่งค่ะครูหนูท่องทำนองเสนาะเก่งมากค่ะครูหนูเล่นกีฬาเก่งมากหนูเขียนตัวหนังสือเขียนไทยเรียงความเก่งมากๆเลยค่ะครูครูขาหนูเป็นคนที่เล่านิทานได้เก่งมากๆเลย หนูเล่นดนตรีเก่งมากค่ะครู โอ้ทุกอย่างเก่งหมดเลยตอนเด็กๆแย่งกันตอบแย่งกันตอบแต่พอโตมาความสามารถพิเศษอะไรในตัวเราที่มีเราลืมแล้วลูกลืมคักลืมจนจำไม่ได้เลยขุดซิขุดซิว่าตอนนั้นเราเก่งเรื่องอะไร หนูเป็นคนไม่มีความสามารถค่ะ หนูไม่รู้หนูเก่งอะไรอ่ะหนูไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลยหนูรู้สึกว่าหนู เป็นคนแบบเรื่อยๆค่ะครู หนูลืมความสามารถที่เรามีไป ไหนย้อนกลับไปคิดซิว่าเรามีความสามารถอะไรที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นในตัวเราที่สุด อ่ะพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยนะพิมพ์มาเลยนะ แม่สวยมากขอบคุณค่ะเจ๊จุงขอบคุณค่ะนะคะ สวัสดีคุณสยามสวัสดีจ้านะทุกคนมีพรสวรรค์ที่เกิดมาพร้อมกับตัวเราเอง เราพิมพ์มาเลยอย่างครูเอญ่าค่ะครูจำได้เลยว่าตอนเด็กๆครูบอกกับตัวเองว่าครูเนี่ยความสามารถพิเศษนะครูเนี่ยเป็นคนพูดเก่งมากและกล้าแสดงออกที่สุดเลย กล้าแสดงออกจนตอนนี้การกล้าแสดงออกเนี่ยมันเพิ่มพลังแห่งความมั่นใจให้กับครู เพราะว่าเวลาเราจะทำอะไรก็ตามค่ะเราจะตัดสินใจด้วยตัวของเรา ได้อย่างแบบเฉียบขาดน่ะตัดสินใจปุ๊บแล้วเฮ้ยเราทำมันได้อะ เพราะครูรู้และครูประเมินความสามารถที่ตัวเองมี สิ่งที่สองค่ะถ้าหนูไม่มีความสามารถในตัวเองแต่หนูสามารถสร้างพรแสวงนั้นให้กับตัวเองได้ แต่หนูก็ปฏิเสธอยู่ดี หนูไม่ตามหาหนูไม่เรียนรู้หนูไม่ศึกษาเลยว่า เราจะมีพรแสวงอะไรที่เราสามารถสร้างจากการเรียนรู้ของเราได้ หนูรู้ไหมว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลยคนที่ไม่รู้สึกอะไรเลยคนที่ไม่พัฒนาตัวเองแล้ว มีอยู่คนหนึ่งค่ะที่เป็นแบบนั้น คือคนที่ตายห่าไปแล้วค่ะลูก เพราะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเขาไม่มีลมหายใจแล้วเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาไม่จำเป็นจะต้องไปรู้สึกรู้สารู้ร้อนรู้หนาวกับอะไรเลย เห็นไหม เมื่อเราไม่มีพรสวรรค์แต่เราสร้างพรแสวงให้กับตัวเราได้นั่นเราก็สะท้อนออกมาทางความสามารถของตัวเองอยู่ดี สิ่งที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคือการปฏิเสธความสามารถของตัวเองที่มี หนึ่งเลยฉันทำไม่ได้หรอก สองเลยมันไม่มีทางเป็นไปได้ สามเลยฉันกลัวมากเลยว่าถ้าฉันทำไปแล้วฉันล้มเหลวแน่นอน จริงป่ะ หนูตัดสินใจว่าฉันล้มเหลวแน่นอนโดยที่หนูยังไม่ตัดสินใจลงมือทำมันเลย นั่นคือความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายที่สุดละของมนุษย์ เราชื่นชมคนทั้งโลกได้ลูกเราตื่นเช้าขึ้นมาหุยผู้หญิงคนนี้ทำไมเก่งจังเลยวะเฮ้ยทำไมคนนั้นรวยจังเลยวะเฮ้ยทำไมคนนี้เนี่ยเขาแบบว่าเขาขยันขันแข็งเขาร่างกายแข็งแรงเขาสุขภาพดีมากๆเลยเราชื่นชมผู้คนทั้งโลกได้หมดเลยแต่พอกลับมาส่องกระจกมองดูตัวเองทำไมมึงแย่ขนาดนี้วะ ทำไมมึงเฮงซวยจังเลยตั้งแต่เกิดมามึงไม่มีอะไรดีเลยนะเนี่ยโทษตัวเอง เฝ้าต่อว่าตัวเองไม่เคยชื่นชมไม่พอทำร้ายจิตใจของตัวเองอีกแล้ววันนี้หนูจะไปถามหาความสำเร็จนั้นได้จากที่ไหน ไม่มีความเชื่อมั่นเลยหนูต้องแยกแยะนะลูกระหว่างว่าหนูเป็นคนขี้อายค่ะแม่ ถามว่าวันนี้คนขี้อายคนนั้นสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองกี่ครั้งแล้ว หลายครั้งมากเลยแม่ลืมสังเกตไป อายอยู่ให้ present หน้าห้องหนูเป็นคนขี้อายแต่หนูก็ทำมันได้ค่ะ เช่นเดียวกันวันนี้หนูขี้อายค่ะแต่หนูสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองสู่ความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ครูขอหนึ่งอย่างถ้าเราอยากสำเร็จคือเลิกดูถูกความสามารถของตัวเองและเลิกปฏิเสธ ความสามารถที่มีในตัวเอง เพื่อนชมเชียร์เราบ้างเฮ้ยมึงทำได้มึงเก่งมึงเจ๋งมึงเชื่อกูสิมึงทำได้นะนี่มึงทำออกมาดีด้วย ไม่หรอกเพื่อนเราคิดว่าเรายังทำไม่ดีมากพอไม่หรอกเพื่อนเรากลัวว่าถ้ามันล้มเหลวมาแล้วจะทำให้เพื่อนเสียใจไม่หรอกเพื่อน คำว่าไม่หรอกเพื่อนไม่หรอกท่านไม่หรอกคุณไม่หรอกเธอทุกอย่างคือการ ถีบความสามารถออก ทุกอย่างคือการผลักความสามารถของตัวเองออกไป ทุกอย่างคือการยอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเอง ไม่ต้องไปมองว่าใครเป็นคนทำไม่ต้องไปมองว่าอิทธิพลนั้นได้มาจากใคร ตัวเราเองล้วนๆเลย วันนี้หากหนูรู้ว่าหนูคือผู้ชนะ หนูชนะมาตั้งแต่เกิดหนูชนะสเปิร์มเป็นล้านๆตัวนะลูกหนูได้มาเกิด พ่อแม่เลี้ยงหนูเติบโตขึ้นมาหนูได้เรียนหนังสือหนูจบป.6 หนูจบม.3 หนูจบม.6 หนูจบมหาลัยป.ตรีป.โทป.เอกเพราะเรายังมีลมหายใจอยู่ หนูเคยบอกตัวเองแบบนี้ไหมลูกหรือหนูเอาเวลาทั้งหมดที่มี ร้องไห้คร่ำครวญถึงอดีต ค้างเลยไหมลูก ร้องไห้เสียใจเฝ้าโทษอดีตทุกสิ่งทุกอย่างเลย เสียเวลา หนูรู้ว่าเวลาของหนูมีค่าไหม หนูรู้ไหมว่าทุกๆวินาทีที่เราหายใจอยู่บนโลกเนี้ย ทุกคนรู้เหมือนกันรู้วันเกิด แต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้เหมือนกัน นั่นก็คือไม่รู้วันตาย แล้วหนูยังจะทิ้งคุณค่าของเวลาที่หนูยังหายใจอยู่ ไปจับเจ่าอยู่แต่กับความพ่ายแพ้แบบนั้นเหรอ วันนี้อยากสำเร็จ เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกใหม่ ชื่นชมความสามารถที่ตัวเองมีใหม่ ยอมรับความสามารถที่ตัวเองมีไม่ผลักไสเขาออกไป และดึงความสามารถนั้นของเราขึ้นมา สร้างพลังให้กับตัวเอง อีกสักครั้งสิวะ เชื่อว่ามันสำเร็จได้แน่นอน มึงไม่ได้แย่ ไปคนเดียวนะ บนโลกใบนี้ มึงสามารถ เปลี่ยนโชคชะตาเปลี่ยนทุกอย่าง ด้วยตัวของเราได้ครูบอกกับตัวเองครูแทนตัวเองว่ามึงนะลูกหนูแทนตัวเองด้วยชื่อหนูแทนตัวเองด้วยอะไรก็ตาม up to หนูเลยนะคะบางคนจะบอกทำไมต้องมึงวะครูพูดกับตัวเอง เฮ้ยมึงทำได้นี่เฮ้ยมึงเก่งนี่เฮ้ยมึงมีความสามารถพิเศษนี่เฮ้ยมึงเกิดมามึงก็ชนะแล้วเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บว่ะ นั่นคือบทเรียนอันล้ำค่าของมึงนะครูบอกกับตัวเองนั่นคือทุกครั้งค่ะไม่ว่าครูจะเจออะไรก็ตามไม่ว่าครูจะเจอผลกระทบอะไรก็ตามกับชีวิตครูจะกลับมาที่จิตตั้งต้นของตัวเองเสมอ และครูจะชื่นชมตัวเองตลอดเวลา ถ้าเรายอมที่จะเปลี่ยนถ้าเรายอมรับแก้ไข หนูเชื่อครูสิว่าทุกอย่างในชีวิตของหนูมันโคตรง่ายเลย หนูจะสร้างอะไรมันก็ได้แต่หนูต้องเริ่มจากการให้พลังใจตัวเองก่อน เลิกตอกย้ำตัวเองกับอดีตที่ผ่านมา โอเคไหมเลิกดูถูกตัวเองเลิกดูถูกความสามารถของตัวเอง ชื่นชมตัวเองบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะที่จะทำให้เรามีความสุขสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามองเห็นทางออกของปัญหาที่เกิดขึ้น และคำว่าแพ้ จะไม่เกิดขึ้นกับเรา เหนือสิ่งอื่นใดที่แพงที่สุดในมนุษย์คือการเอาชนะใจตัวเอง บางทีเขาก็จะนำพาเราไปสู่ทางลบขี้เกียจจังเลยว่าวันนี้หาเหตุผลลบๆสนับสนุนตัวเองแต่ถ้าเราบอกว่าไม่ ฉันจะทำมัน ฉันทำมันได้เพียงเท่านี้ค่ะ คือการตัดสินใจสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณเรียบร้อยแล้ว วันนี้ มันเป็นคีย์ง่ายๆ เพียงแต่ว่าเราทุกคนเนี่ยจะหยิบไปใช้และเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เราจะค้นหาความสามารถของตัวเองเหมือนที่ครูบอกหรือเปล่า ถ้าเราทำมันทันทีภายใน 24 ชั่วโมงนี้ เราเจอเป้าหมายนั้นที่มันชัดเจนของเราแน่นอน แต่ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวก่อน จริงเหรอใช่ไหมจริงหรือเปล่าอะไรวะ สิ่งเหล่านี้มันก็จะมาลายหายไปพร้อมกับการจบไลฟ์ของครู การเปลี่ยนแปลงนี้ ที่ครูมาแชร์ มันคือผลประโยชน์ของหนู ถ้าหนูจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความพ่ายแพ้ที่เคยดูถูกตัวเองทั้งหมดมันจะสิ้นสุดลง ถ้าเรารู้จักตัวของเราเอง และชื่นชมตัวของเราเอง คำว่าหลงตัวเอง กับคำว่าชื่นชมตัวเอง มันต่างกันนะลูก ชื่นชมตัวเองให้พลังใจตัวเอง ในสิ่งที่เราทำได้ ในสิ่งที่เราตั้งใจทำมันแล้วสำเร็จ เราให้พลังตัวเองได้เราให้กำลังใจตัวเองได้ แต่ถ้าเราพูดร้อยแปดพันอย่าง แต่เราทำมันไม่ได้สักอย่างแล้วเราบอกว่า ฉันสำเร็จมาแล้วฉันทำมันมาแล้ว นั่นคือผิดทาง ครูสิตาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะจากการใช้กฏจักรวาลกฏแรงดึงดูดคือการเริ่มเทรนตัวเองก่อนไม่ได้เริ่มจากใคร เริ่มจากการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก ของตัวเองก่อน ไม่ได้ไปบอกให้ใครเปลี่ยนก่อนครูสิตาประสบความสำเร็จนำพาธุรกิจสู่100 ล้านก่อนครูสิตาออกมาแบ่งปันว่าขั้นตอนการตลาดทำแบบไหน ไม่ใช่มโนขึ้นมาแล้วออกมาบอก เห็นไหมทุกสิ่งที่ครูสิตาแบ่งปันเราคือประสบการณ์ที่ครูสิตาทำมันแล้วสำเร็จและออกมาให้เรา วันนี้ทุกอย่างที่ครูเอญ่าออกมาแบ่งปันเราเช่นเดียวกันคือสิ่งที่ครูเอญ่าเรียนรู้และทำมันแล้ว ครูรู้เลยค่ะว่าโหความพ่ายแพ้เนี่ยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์เนี่ยคือการปฏิเสธความสามารถของตัวเองคือการถอยห่างหรือหนีห่างจากความสามารถของตัวเองที่มีเมื่อก่อนครูสิตาบอกให้ตั้งกล้องไลฟ์สดครูบอกกับตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันอายฉันไม่รู้จะสอนอะไรฉันไม่รู้จะพูดอะไรโดยที่ยังไม่เริ่มต้นแต่พอครูตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันเรียนมามันวิเศษมากมันจะเป็นยังไงถ้าคนทั้งโลกได้เรียนรู้ทางลัดเนี่ย ครูตัดสินใจตั้งกล้องค่ะคนด่าครูไหมด่าโอ้ยไม่อายเหรอนั่นน่ะโอ้ยเป็นยังไงนั่นน่ะเมาหรือเปล่าโดนของหรือเปล่า ครูก้าวข้ามผ่านมันไปได้ครูบอกไม่เป็นไรวันหนึ่งสิ่งที่ฉันเปลี่ยนแปลงเนี่ยสิ่งที่ฉันตั้งใจออกมาแชร์มันจะคือคลิปตำนานมันคือ เขาเรียกว่ามันคือไลฟ์แห่งตำนานที่ทำให้ฉันตัดสินใจในการเริ่มต้นที่จะแบ่งปันจนวันนี้ ครูพัฒนาในการแบ่งปันของครูให้กับลูกศิษย์ของครูหลายๆคนได้เห็นประจักษ์แก่สายตาว่าเฮ้ยครูพัฒนาตัวเองและเปลี่ยนแปลงตัวเองและสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลา ไม่ทำอะไรแบบเดิมๆ เห็นไหมลูกนั่นคือการตัดสินใจในการเริ่มต้นของเราวันนี้ใครยังไม่กล้าวันนี้ใครยังบอกว่าเฮ้ยยังไม่มีเวลายังทำไม่ได้ตัดข้ออ้างทั้งหมดทิ้ง ไม่ว่าหนูจะทำอะไรก็ตามหนูตัดสินใจทำมันเลยลูกตัดข้ออ้างทิ้งไปแล้วหนูจะพบเลยว่าเฮ้ยหนูเข้าใกล้ความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ไลฟ์นี้สั้นแต่เด็ดบอกเลยนะใครมาทีหลังกลับไปย้อนนะลูกใครมาทีหลังกลับไปย้อนนะครูเชื่อว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะค้นหาความสามารถที่ตัวเองมีให้เจอหรือถ้าไม่เจอมันค้นหาความ เขาเรียกว่าค้นหาพรแสวงชอบแบบไหนรักที่จะทำอะไรนั่นแหละคือสิ่งที่จักรวาลจะสรรมาให้กับหนู 1,000,000%นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะและส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้หนูรู้ไหมทุกการแชร์แม้แต่หนึ่งแชร์ของหนูอาจได้ช่วยเหลือผู้คนนะนับล้านคนที่เขายังไม่รู้ทางลัดนี้ค่ะวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ